เฉพาะเลขผีบ้า
อ่าเลขผีบ้า
อืม
ตายไป
อืม
เพิ่งกลับบ้านมาพี่น้อง
เออเอานี่หลักฐานให้เพิ่นเบิ่งแน่พอ
เออโอ้ตัวเดียวเลย
อืม ตัวเดียวโคโลครับอืม
ปาดโทปาดโท
เออยังมีหลักฐานยืนยันอยู่ครับ
อ่า
เอฟ ซี ครับผมอืม
อ
อืม
ืม
เลขผีบ้าเก้าศูนย์ห้าห้าศูนย์เก้าเอาหัวขึ้นหัวลง นะครับเนาะ
ซื้อให้ซื้อไว้ในเด้อตี
เออ
ย่างผ่านไปยังเอื้อนบอกอีกอยู่เต
ซื้อแน่ละเลขอ่ะเออเออ
โอ้เต้
เอา คือเก้าศูนย์ห้าเม็ดเดียวแล้วครับด้วย เอฟ ซี ครับผม
อ่าโอ้มันออกตัวกลับเนาะ
ออกตัวกลับ
ถ้ามันออกมาตรงๆนี่คนที่ถือเบิดบ้านเลยเป็นพอพอ
วาย
เออถืออยู่
คนบ่มัก
อืม
<coughs> คนว่ามันออกแล้วศูนย์หกหกศูนย์น่ะนะ
เออก็เลยบอกปานไหนตี
อืมก็เลยบ่ปานไหนก็สิมีแต่ว่าโอ้ยตัวกอมันก็ออกได้ผู้คนผู้คนที่มีโชคคนที่ได้คือเก่าหั่นละ
อ่า
อ่าหันไปทางพุ่นเนี่ยพอ
อืม
อืม
อืมอ่าเอาพี่น้องเนาะ
เออ ครับอืม ครับ
ตัวอย่างของเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมา
ถึงสิเป็นโค้งสุดท้ายฟันธงรวดเนาะ
อ่า
เออ ฟันธงรวดเมื่อนี้เพราะว่าจังไดกสิมาบอกแล้วเพราะว่านัดวันหลังวันพระสิบห้าค่ำ
อื ม เออ
อ่าเพิ่นนัดเข้ามาเมื่อนี้เด้
โอ
อ่า
้ มันจะมาแก้มือบ่
ว่าสันตัว
เอาตรงๆเลยที่บาทนี่
เออ เออ
ตาพัดเป็นคนก็แม่นแม่นบ่พอ
แม่นอยู่
ตาพัดตาพัดบ่ให้เสียชีวิตนี่แม่นบ่
เออให้ถือเบี้ยอยู่
ไอ้ให้ถือเรื่อย
แก้ก็ได้
โอ้ อ่า
แต่ว่าขั้นบอกกันไว้เห็นบ่พลาด
บ่พลาด
แต่ว่าอย่าไปถาม
จะไปถาม
เออ
โอ้
ถามแล้วเป็นทำไม
เออ ขั้นถามเราบ่คือรถ
อืม
ตก
ก็ที่แรกก็บ่พลาดดีเนาะ
อืม
บ่พลาดเลยพี่น้อง
บ่พลาดไหมบ่พลาดเลย
อ่าเพียงแต่เพิ่นให้กลับหัว เนาะ
อืมอันนี้อันนี้แห้งเพิ่นเป็นผีแล้วแห้งบอกแห้งจัง
เออ ว่าอยู่กับแพงวัดวัดที่พอ
เออ
เออ
<laughs> เออ เป็นได้ไดว่า หลังวันพระเพิ่นนัดมาเพิ่นมาอีหลีบ่
มาแล้ว
ฮะ
มาบ่มาอยู่ของเก่ามาอยู่ห้องน้ำที่บ้าน
เอ้า
อืม
เกี่ยวว่างอยู่นั่ง
เออ
ว่าหันอยู่ทางเขา
สร้างเขาอายคนว่าท่าน
กำแพงอ่ะ ฮะ
อายคน
เอ้า
เอาพี่บ้ากับไอ้คนเป็นเดียวบ่พอ
โอ้ยอายชั่ว
อ๋อ
ไปเลยว่า มานั่งอยู่ข้างพี่ละห้องน้ำพี่ละ
เออ
โอ้คุณ
โอ้ของน้ำเก้าขนาด
เออ เออวางเงียบๆนี่
โอ้มาจังไหนค่อยมาเห็นเราเหรอพอ
โอ้ยยางมาในความฝันเนาะ
อืม
อ่ะ
ก็เลยยางมาเลี้ยวลงไปก็ไปเห็นมันยืนอยู่หัน
เออโอ้มันค่อยยืนตัวนี้
เออยืนอยู่หันวางเคยยืนไปเลยกันถาม
เออ
ไปยังว่าท่านมันว่าน่ะโอ้ยสิมาเรียนอยู่วัดนี่นะว่า
เออ เออ
อ่า
มันนี่รู้ว่าท่าน
หึควักด้วยบานเนี่ย
เออ
เออควบ
ป้าโทษ
นี่ยังล่ะเอิ้นกูมาหยังว่าตัวกูว่าเด้อยันเส้นนี้ว่า
เออ
โอ้
ท่านว่ามันมันเคยว่าเออ
ยันติดของน้ำนี่เตี้ย
เออ
เคยว่ามันนะ
เออเคยเว้ากันหยอก
เออ
เออหยอกกันมันเคยหัวยุ่มยุ่มอยู่
กัน
เออ
อืม
โอ้ยเอิ้นมากกับบ่มีหยังหรอกว่าท่าน
อืม
เออ
เอิ้นมาบ่มีหยังหรอกมีตัวอันเดียวนั่นล่ะว่า
เออ
มีหยังเราว่าหั่นบอก
เออว่าเขามันชัดเจนตัวเตี้ย
อืม
เออให้มันชัดๆเลยว่าหั่น ถ้ามึงอยากได้แนวหุ่งแนวห่มน่ะมึงบอกให้มันบอกให้มันคักๆโลดให้มันคิดคักๆจังมาบอกว่า
อืม เออ เออ
โอ
อืม้
พอสัญญากับเราไว้ว่าคันให้โชคห
เออ
อืม
มานถือ สิเฮ็ดบังสกุลหา
เออ
เอาฟังไว้ได้
อืม
เอฟ ซี
แต่ป่านนี้ก็เลยมันก็เลยว่าโอ้อยากได้อยู่แล้วว่าหั่น
เออ
อืม
เดี๋ยวพากระขาดเจ้าว่าท่านมันว่า
เออ
เออ
ว่ามาขาดไว้แค่ว่าไฟไหมมันว่าจั่ง
เออ
โอ
โอ
ซี้
้
้
เอ้ามึงไปเฮ็ดหยังคือไฟไหมมึงว่าหั่น จักอย่าอยู่บ่อยู่เพิ่นก็หามไปว่า
เนี่ย
โอ้
หมดแตะหูจะว่าตัวตาย
โอ
ว้าย้
ก็เลยถามเออ
มันก็รู้สึก
ตายไปแล้วก็
อืม
ไปเกิดไปขานเด้อเลื่อนเด้อ
เออ
บอกให้มึงบอกคิ้วคิ้วงวดนี้
เออ
กูชี้บางจะกูหาเลขกับปูอยู่วัดว่า
อืม
อ่า
เออ
แม่นดีๆบ่แล้วว่าแต่มันว่าอันสีเดี้ยว
โอ
อืม
แม่นเลยหั่นแหละเอ้าถ้าแม่นมึงก็บอกมาเลยหั่น
อ่า
อืม
บอกมาคักๆเด้อมึงจื้อคักๆมึงจื้อได้แล้วบอกมึงจังมานี่เว้ยโอ้ได้
อ่า
เขียนเอาหุ่นดีว่าหั่น
โอ้โห
โอ้
ตัวไหนเดี๋ยวว่าหั่น เจ็ดห้าศูนย์
โอ
มันว่าอัน้ที่
อืมถูกพี่น้องเอ้ยบาน
มันว่านะมันว่าเจ็ดห้าศูนย์
เออ
แม่นบ่แล้วท้าวว่ามึงบ่ได้ที่บังจะคุณว่าหั่น
เออ
เออ
แต่มึงสิมาตัวบ่ได้คักๆไล่ต้องได้งวดนี้ว่า
อืม
เออ
ตรงเป้ามันวางชี้
บ่มีตัวกลับดอกบาดนี้พี่น้อง
อืม
เนาะ
แมน
ว่าหันเก้ากับหกเนาะ
เออ
เออ
อ่า
ตรงเป้าว่าท่านมันว่านะ
โอ้ตรงเป้าเลย
เออ แม่นนี่ดีบ่เลยซ้ำแม่น
อืม
สิเอาชุดนุ่งงามๆอยู่มันวาง
โอ
โอ
ชี้
้
้
มันว่าดิ้น
เออ
เพิ่นมักใส่หมวกเนาะใส่หมวก
เออหมวกเจ็บกี่ไม่ไหม ว่าท่านมันว่านะ
อ่า
อืม
เกิดว่าเกิดไม่ไหมสูงไม่ไหม ส่งแต่ว่าส่งส่งสีหลำเสียสีหลำเด้อมันวางที่
โอ้
โอ้โถ
มัน
ระบุมาเลย
ระบุมาเลย
เออ
เออ
เอาสีแดงตัวมันคือมึงบอกเขาสิว่าเป็นบ้ามันวางที่
<laughs> อืม
โอ
เออ้
ไอ้นี่มันคงจะควบตัวตัวนี่ว่าสั่น
เออ
เออ
ตายไปแล้วเราหูจะคว่ำเลย
เออเอากูจะเอาให้มึง
อืม
ว่าแต่มึงบอกเจ๋งเจ๋งอยู่แล้วว่าสั่นมัน
เออ เออ
เออ
ว่านะ มาศูนย์หานะมาคักหาศูนย์นะว่าสั่น
โอ้
เออ
เน้นตัวนี้ได้ที
โอ
เออ้ เจ็ดศูนย์หาแล้วละโอ้เจ็ดหาศูนย์ว่ามันว่าบนศูนย์หา
เออ เออ
เออ
หาศูนย์
เออ
โอ
หา
้
หาออกก่อน
อ่ะ
มันบอกวางชั้น
ฮะ
มันบอกวางชั้นละ
เจ็ดหาศูนย์
โอ้
อืม โอ
มันว่าฉันเด้มันว่ามาเลยฉันเด้
้
เออ
อ่า
มันอยากได้ของนุ่งของถือมันที่
เออ
อืม
อยากได้ของนุ่งของถือเลยวะที
เออว่าฉันล่ะ
อืม
อยากได้หลาย
เออ
ได้ยินว่าสิให้ว่างงวดว่างหันละ
อ่าได้ยินเตี้ย
เออกับปูเอากันจะมันถึงงวดนี้ก็สิให้ว่างสกุลถึงงวดหน้าสิจางกฐินให้ว่าท่าน
เออ เออ
เออ
เพิ่นก็เลยคิดต่อบัดนี้
เออพอได้ยินนะสันเตี้ย
เออ
อืม
มึงคือไปปัดให้มันออกพูนคือบ่ให้ออกตัวของมึงว่าท่านเนาะ
เออ
เออ
มันว่าปัดบ่ทันมันหนีกวนว่าท่าน
เออ
โอ้
เออ
ผีหลวงชาติได้ข่าวเอ้ยว่าท่าน
เออ
อืม
ผีบ้านี่แม้แต่ผีก็ยังย่านเนาะ
มาบ่ เอ้ยบ่อยู่ของเก่าย้ายมาอยู่พี่แล้ว
อืม เออ
อยู่วังมันก็อยู่นี่ล่ะ
อืม
อืม
เอาคักเลยแม่นบ่
เว้าคักมันเว้าคักอีหลีเพราะว่ามันติดต่อเสี่ยวของไม่
อืม อืม
โอ้เพิ่นจะได้ส่งชุดเสื้อผ้า
เออ
ส่งไม่เสียไม่
ไหม
อืม
อืม
เดี๋ยวบูมาให้เสียดำทรงดำหุ่น
โอ้
เกิบกระดำอีกหมวกกระดำหุ่นนี่เดี๋ยวนี้
โอ้
โอ้ชุดดำเลย
เอา
ชุดดำเลยว่า
เอาเอาเอฟ ซี เอ้ยระบุไว้
เออ
ชุดดำเลยเด้อ
อ่า
เออผีชุดดำได้บัตรนี่เออ
อ่า
ผีบ้าชุดดำสิมาหาได้ถึงรอบหลังข้ามันได้เนี่ยอืม
อืม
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 มันว่าฉันละมันเว้าฉันคักคักมันเว้าคักอีหลีเต็มปากมันนั่นละ
อืม เออ
โอ้งวันนี้ที่พอ
เอองวดนี้มันเว้าคักกว่างวดก้อนนี่งวดก้อนมันเอื้อนใส่ซื่อ
อ่า
อืม
ๆงวดนี้มันควักไปหาก็เลยไปยืนเว้ากับมันฉันดิ
เออ
มึงควักกูมาหยังก็เลยวางที่
ครับ
เออ
ห่วยเอื้อนมาบ่ได้บ่ว่ามึงอย่าตัวเลยตัวกูกินทับใส่ห้องน้ำนี่ว่าซั่นว่ามันมันเคยหยอกกัน
เออ เออ
อ่า
มันก็เลยหัวยุ่มยุ่มเฮ้ยว่าซั่น
เออ
เออ
สิให้อีหลีบ่ล่ะสูงนุ่งเสือ
เออ
เออ
นุ่งหมวกใส่เกือบใส่มันว่า
เออ
เออ
ให้ว่าจะมึงบอกให้กู ต่ำมึงรู้ว่าซั่นแล้วเอฟซีเพิ่นสิมาเอามืออื่นเนี่ยว่าซั่น
เออ
เออ
เออ อืม
แม่นบ่ บ่แม่นสิให้ชาวบ้านเฮาบ่แม่นบ่
อืม เออ
บ่สิให้เอฟซีผู้ที่วางเพิ่นสิได้เงินหลายผู้นี้
เออ
อ่า
เออจังซั่นก็ดีคือกันมันวางที่
เออเออ
เออ
เอา สิให้ฉันวางฉันว่า
อื
เออ
ฉันสิเฮ็ดอีหลีนี่เฮ็ดไว้ซั่นแล้ว
ม
เออ
ถึกหลายเฮ็ดหลายว่าซั่นถึกน้อยเฮ็ดน้อยว่าซั่น
เอออืม
เอาฉันว่าฉันก็สิให้
เออ
ว่าซั่นมันว่าน่ะ
อื
เจ็ดห้าศูนย์เด้อว่าซั่น
ม
โอ้
มัน
ยำ
แม่นบ่แล้วว่าซั่น
อืม
เนี่ย
แม่น
อ่า
เสียวชกสูงไม่เสียไม่อยู่เดียวนี้ว่าซั่นมันว่าจังซี่
โอ้ เออ
เออ
คือตัวเลย
บัดนี้ว่าเออเว้ากันแล้วมันก็เลยไว้หลังเขาในห้องน้ำ
อืม
อ่า
ผมก็อวยมากแต่มันไปใส่แล้วผมก็บ่เห็นผมก็มาพี่เลย
อืม
ในความฝันว่า
อืม เออ
อ่าอ่าอ่า
นั่นล่ะ
อืม
มันก็มาอยู่นี่ของเขาวันนี้
เออ
เออ
เออยืนยืนตบหูคือเก่าหั่นบ่
บ่ยืน
อยู่ซื่อ
ยืนยิ้มผู้ผู้ยืนละ
โอ
ๆโอ
แม่เพิ่น้
้
เห็นยางมามันก็เลยถามไปหยังว่าซั่น
เออ
เออ
ก็เอื้อนถามคือเก่านั่นล่ะ
เออ
เนี่ยเนี่ยเห็นมันแล้วก็เลยบ่หัวซ่ามันแหละนะ
ครับผม
เออ
ทำตาบ่หัวซ่ามัน
เออ
มันมันสิเอื้อนบ่ว่าซั่นมันก็เลยเอื้อนถาม
อืม
ไปยังว่าซั่นโอ้ยสิไปเลยลำพูมันนี้มันวาง
อืม
เอ
สิ
เออ
อ
เรียกง้อขึ้นไปแม่นหยังเราอ่ะ
เออ
เออ
แม่นหยังเราอ่ะถามมัน เว้าอีหลีบ่ส่งไม่เสียไหมมันวางสิ
เออ
เออว่าอีหลีบ่เตี้ย
เออ
อืมโอ
เว้าอีห้ลีว่าว่าแต่กู กูบ่ได้ชื่อหรอกว่า
อืม
เออ
หันสิมีชื่อให้มึงอยู่ว่าหั่นเด้อ
เออ
เออ
มึงจะเอาแบบไหนวะหั่น อีหลีเด้อเหรอว่าหั่น
โอ
เออ
้
ยังย่ำอยู่เอ้ยสิชื่อให้หรอกนี่บางสกุลหาหรอกกับปูว่าหั่น
เออ เออ
อืม
คือว่าสิเอาให้
อืม
บางสกุลให้จังไดมันบ่ถือว่าซั่นแล้ว
อืม
มึงให้ตัวผิดเนาะว่าหั่น
เออ
เออ
คือบ่หันหัวเอาไผฮู้จักคักปานนี้อยู่นี่ว่าซั่น
เออ
เออ
มึงคือบ่บอกหันหัวเลยเด้อคือบ่ว่าซั่นว่าซั่น
เออ
เออ
ว่ามัน โอ้มันลืมข้าวซะมันวางที
เออ อืม
เจ้างวดนี้มันวางเสียวคักๆสูงเสียน
เออ
คักๆเตี้ย
เอาให้มันได้
อืม
มันวางที
เออ
ก็ได้ถามมันตัวไหนแล้วว่าซั่นเจ็ดห้าศูนย์เด้อว่าซั่น
อืม โอ
อื้ ม ผม ตัดไว้ให้พร้อมเรียบร้อยคืองวดบ่หันบ่ตัดเด้ เออมันปลดออกศูนย์หกอีดีนะ งวดนี้ บ่ได้กลับครับอีซี่ครับผมคือบ่มีตัวกลับให้นะ
อืม
เออ คันมันเก้าศูนย์ก็สิกลับหกศูนย์ให้อยู่ดอก แต่ว่ามันบ่ได้มีตัวนั้นก็เลยบ่กลับหัวมันละ อ่า แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าสำหรับแนวทางเลขผีบ้าบอกเด้อครับเด้อเข้าฝันพ่อสูญครับ เอฟ ซี ครับผม อ่า
อ่าเห็นกันไหมเหมือนกัน
ครับโศกมานดำด้วยครับ
เอาเม็ดเดียวจริงๆ